สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาลทวะ โดยที่วันนี้นั้นก็เรียกได้ว่ามันเป็นอาทิตย์แรกของอาทิตย์แรกหรือเปล่านะ ใช่ใช่อาทิตย์แรก อาทิตย์แรกของเดือนมิถุนายนเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูดวงครึ่งปีหลังกันดีไหม อืม จะไม่ไม่ดีก็ดีครับ ผมตัดสินใจคนเดียว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card ของดวงครึ่งปีหลัง ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นสำหรับคนสำหรับคุณที่เลือกอ่าที่เลือกการ์ดชุดไหนก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เราจะมีการ์ดมาให้เลือกไพ่มาให้เลือกอ่าห้าชุดนะครับ ซึ่งในชุดหนึ่งจะมีสี่ใบ โดยที่เราก็หยิบทีละใบอะเนาะ การ์ดใบแรกนี้จะเป็นเรื่องราวทั่วไปว่าแต่ละคนนั้นจะเจอเจอเรื่องราวอะไรเป็นหลักบรรยากาศความรู้สึกเป็นอย่างไร ใบที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินว่าหนทางการเงินของเรานั้นจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะครับ ใบที่สามเป็นเรื่องของการงานหน้าที่การงานสิ่งที่ต้องทำของเราว่ามันจะหนักหนาขึ้นมันจะยากหรือง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะและใบสุดท้ายเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็แล้วแต่ว่าเราจะโฟกัสเรื่องไหนละกันนะครับ แต่เราก็จะเปิดให้กองละสี่ใบนั่นแหละนะครับ เราจะมีไพ่อยู่ห้ากองนะครับ ก็เรามาลองเลือกกันดูแล้วกันเนาะ โอเค มา มาเลือกไพ่ใบที่หนึ่งกัน ไพ่ใบที่หนึ่งที่เป็นเรื่องทั่วไปนะครับ อันนี้ของไพ่กองที่หนึ่งไพ่กองที่สอง เลื่อนมาตรงนี้ดีกว่า กองที่สอง ไพ่กองที่สาม ไพ่กองที่สี่ ไพ่กองที่ห้า เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องราวทั่วไปของแต่ละกองนะครับ มา ต่อมาเรามาถามเรื่องเกี่ยวกับการเงินของไพ่แต่ละกองกัน นั่นก็คือนี่ก่อน ไพ่การเงินของกองที่หนึ่ง ไพ่การเงินของกองที่สอง ไพ่ การเงิน ของกองที่สาม ไพ่การเงิน ของกองที่สี่ และไพ่ การเงิน ของกองที่ห้าเนาะ มาต่อมา เรามาเลือกไพ่ เกี่ยวกับการงาน ให้แต่ละกองกันดีกว่าเนาะ โอเค ไพ่การงานของกองที่หนึ่ง ไพ่การงาน ของกองที่สอง ไพ่การงานของกองที่สาม ไพ่การงานของกองที่สี่ และสุดท้ายไพ่การงานของกองที่ห้า นะครับ โอเค ต่อไปเป็นไพ่เกี่ยวกับความรักเนาะ ใบสุดท้าย เรื่องสุดท้ายของแต่ละกองนะครับ มาเรามาเริ่มหยิบกัน ไพ่ความรักของกองที่หนึ่ง ไพ่ความรักของกองที่สอง ไพ่ความรัก ของกองที่สาม ไพ่ความรัก ของกองที่สี่ และไพ่ความรักของกองที่ห้า นั่นเองนะครับ โอเค มา เราก็จะมา หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจ แล้วเราก็เลือกไพ่กองที่ มันดึงดูดกับเรา ถ้าหากยังตัดสินใจไม่ได้ ก็กด pause ไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ทำนายกันตามไพ่แต่ละกองกันเนาะ โอเค น่าจะได้กันแล้วเนาะ มาเรามาเริ่มทำนายจากไพ่กองที่หนึ่งกันก่อนละกันนะครับ ไพ่กองที่หนึ่งนั้น อืมอ่ะเดี๋ยวเราเปิดแบบนี้ดีกว่า อ๋อ อันนี้ไพ่สถานะทั่วไปอยู่ล่างสุดสิเนาะ มา สถานการณ์ทั่วไปของคนที่หยิบไพ่กองที่หนึ่งมา เรียกได้ว่าครึ่งปีหลังของคุณนี้ ยังเป็นช่วงเวลาแห่งการฝึกฝน ช่วงเวลาแห่งอะไรที่เรากำลังทำอยู่นั้นอาจจะไม่ได้ผลออกมา มากมายอย่างเต็มที่นัก เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามันอยู่ระหว่างทาง และเราก็ต้องทำมันต่อไป สิ่งที่เราจะได้และเห็นเด่นชัดมีแค่อย่างเดียวก็คือ ความสามารถของเราที่มันมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากเราจับประเด็นนี้เป็นหลักเราทำอะไร แล้วก็หวังให้ตัวเองนั้นเก่งขึ้น ก็จะเป็นเรื่องราวที่ ดีต่อเรา แต่ถ้าหากว่าเราหวังสิ่งอื่น ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่นัก นั่นเองนะครับ ต่อมา เรื่องราวเกี่ยวกับ การเงิน ของ คนที่หยิบไพ่กองนี้ขึ้นมาเนาะ ก็จะเรียกได้ว่ามีปัญหา ในเรื่องเกี่ยวกับการฟันฝ่าอุปสรรคสักหน่อย แต่ถามว่ามีเงินไหม ก็ต้องตอบว่ามีอย่างแน่นอน เพราะว่า การเงิน และปัญหามันมักจะมาพร้อมกับคนที่มีเงิน คือคนที่ไม่มีเงินเนี่ย เขาจะพบเจอความยากลำบากด้วยตัวเอง แต่มันไม่ใช่ปัญหาที่ต้องไปตีรันฟันแทงกับใคร เพราะแต่ปัญหาของสิ่งที่เราจะได้เจอเจอนี้เกี่ยวกับการเงินเนี่ย มันเป็นปัญหาในการจัดการกับคนอื่น การพูดคุยหรืออะไรทำนองนี้ ซึ่งมันเป็นปัญหาเมื่อตอนที่เรามีเงินแล้ว เพราะฉะนั้นมีเงินและปัญหาก็มาพร้อมกับเงินด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมา การงาน ของคนที่หยิบไพ่กองนี้เนาะ กองที่หนึ่ง การงานนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การฝึกฝนตนเช่นเดียวกัน เปรียบเหมือน เรื่องทั่วไปที่เราเคย ทำนายกันไปแล้วเลยเนาะ เรียกได้ว่าถ้าหากเรายิ่งทำสิ่งที่ทำซ้ำๆของตัวเองเนี่ย มันก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ และมันถึงจะทำให้งานที่เราทำนั้นมีคุณค่ามากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่หยิบไพ่กองนี้นี่ธีมหลักค่อนข้างเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฝึกฝน นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ และสุดท้ายความรักนั้น ความรักของคนที่หยิบไพ่กองนี้ได้ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ยังคิดไม่ตก ยังไม่สามารถที่จะลงมือกระทำอะไรออกไป ได้มากมายนักนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องอยู่กับตัวเองให้มาก ระหว่างฝึกฝนระหว่างทำงานอะไรก็ คิดให้มันตกผลึกแล้วมันถึงจะได้ลงมือทำในอนาคต เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะยังไม่มีวี่แววอะไรมากมายในครึ่งปีหลังนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องราวทำนองนี้เนาะสำหรับคนที่หยิบไพ่กองที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องราวแห่งการฝึกฝนตนซะหน่อยเนาะ มา เรามาดูคนที่หยิบไพ่ กองที่สองกันดีกว่าเนาะ คนที่หยิบไพ่กองที่สองนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ธีมหลักของเราที่เราจะเจอเจอนั้น เป็นเรื่องราวแห่ง การ refresh ตัวเอง การที่เรา มารีชาร์จตัวเองให้ดีอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะเจอเจอในครึ่งปีหลังอ๋อหลุดกรอบแล้วขอโทษครับ สิ่งที่เรากำลังจะเจอเจอในครึ่งปีหลังนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเตรียมตัวสู่อนาคตหลังจากนี้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าหากเรียกได้ว่าเป็นช่วงแห่งการผ่อนลงผ่อนลง ก็จะเป็นเรื่องราวทำนองนั้นนั่นแหละครับ มันผ่อนลงก็คือเราค่อยๆได้พักมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นี้เป็นธีมหลักที่จะเกิดขึ้นกับเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองมากๆแล้วก็พักผ่อน นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การเงิน การเงินของ คนที่หยิบไพ่กองที่สองนี้เป็นเรื่องราวที่จะต้องหวังพึ่งพาคนรักสักเล็กน้อย ถ้าหากเรามีคนรักที่ดี เรื่องการเงินมันก็จะปรับตัวไปในแนวทางที่ดีตามนั่นเองเนาะ แต่ถ้าหากว่า เรา ยังไม่เจอเจอคนรักหรือว่ามีแล้วมันไม่ค่อยดีเนี่ย ก็ พยายามคุยกัน ใช้เรื่องนี้เป็นตัวเชื่อม มันจะทำให้ทั้งการเงิน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความรักชีวิตคู่อะไรพวกนี้ดีขึ้นตามด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงาน การงานเมื่อเปิดได้ไพ่ใบนี้สำหรับคนที่หยิบไพ่กองที่สองเนาะ นั่นก็แปลว่า จะมีคนมาส่งเสริมสิ่งที่เราทำมากมายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่การที่มีคนมามากๆเนี่ยก็เป็นดาบสองคม เขาอาจจะมาช่วยเหลือ หรืออาจจะมาช่วยให้เละก็ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้และ แต่ปัญหาในการงานจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดีลกับคนหลายๆคนมากกว่านั่นเองเนาะ สุดท้ายเรื่องเกี่ยวกับความรักจะเป็นอย่างไร เมื่อตอนแรกเราก็ว่ากันว่าเรื่องการเงินนั้นเกี่ยวข้องกับคนรักหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่เรามาดูในไส้ในของความรักกันว่าเป็นอย่างไร เป็นเรื่องที่ชวนตกใจ เป็นเรื่องที่ นำพาให้เรานั้นหลบเลี่ยงหลีกหนีไปจากความรัก เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินกับเรื่องความรักพอรวมกันปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครึ่งปีหลังที่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่หยิบไพ่กองที่สองเนาะ ก็เวลามีเรื่องอะไรที่เข้ามาตกใจให้เราตกใจเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกอะไรมากนัก นั่นเองนะครับ อาจจะพอช่วยได้บ้างเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคนที่หยิบไพ่กองที่สองเนาะเป็นกองที่ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับ การรีเฟรชตัวเองเรื่องอะไรต่างๆก็จะถูกปลดล็อกปลดอะไรให้เราได้พักผ่อนมากขึ้นนั่นเองเนาะ ต่อมา คนที่หยิบไพ่กองที่สามนะครับ คนที่หยิบไพ่กองที่สาม ธีมหลักนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การพบเจอสิ่งใหม่เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังสำหรับคนที่หยิบไพ่กองที่สามอาจจะมีความแตกต่างจากครึ่งปีแรกไปมากพอตัวเลยทีเดียวเชียวแต่เป็นเรื่องราวอะไรบ้าง เราก็ค่อยมาว่ากันต่อละกันเนาะ แต่โดยหลักก็จะเป็นเรื่องราวใหม่ๆนะครับเป็นเป็นธีมเนาะ เรื่องเกี่ยวกับการเงิน ของคนที่หยิบไพ่กองที่สามนั้น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายพอควร แน่นอนว่า ถ้าหากว่าเราตีความสิ่งใหม่ไปในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินนั้น ความไม่แน่นอนมันมักจะมาพร้อมกับเรื่องอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว และแน่นอนเงินเวลามันเสียไปเนี่ยมันก็มักจะไม่ได้คืนเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับการเงินอันตราย อย่าอย่าใช้ อย่าใช้จ่ายหรือว่าค้นหามันมาด้วยวิธีที่สุ่มเสี่ยงเพราะว่าโชคชะตาไม่ค่อยเข้าข้างเราเท่าไหร่นั่นเองนะครับ และเราก็ยังไม่ค่อยชินกับมันด้วยเนาะ เรื่องเกี่ยวกับการงานนั้น เรื่องเกี่ยวกับการงานแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาแต่เราก็ยังสามารถจัดการกับมันได้ดีเพราะว่าเราเห็นลู่ทางที่จะ จัดการหรือว่าสามารถพิชิตมันได้และทำให้เรื่องราวต่างๆเนี้ยพัฒนาขึ้น เพราะฉะนั้น ความกล้าได้กล้าเสีย หรือว่าการกล้าก้าวไปข้างหน้านั้นเป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้น สำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับการงาน เพราะว่าเราก็กำลังจะเจอเจอเรื่องใหม่ด้วยเนาะตามธีมนะครับ และสุดท้ายความรัก ความรักนั้นก็เรียกได้ว่า จะเจอปัญหาเช่นเดียวกัน แต่เป็นปัญหาของการไม่ง้อ การตีตัวออกห่าง ซึ่งนี่เป็นสำหรับความรักนี่ถือเป็นปัญหาใหญ่นะครับ เพราะว่าความรักที่ไม่คุยกันเลือกที่จะถือตัวเองและเดินออกมาเนี่ย มันมันทำให้ความรักนั้น เป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นและอาจจะแก้ไม่ได้ คือปัญหาที่ไม่สามารถคืนกลับไปสู่สภาพเดิมได้นี่ถือเป็นปัญหาใหญ่ในเรื่องของความรักนะครับ เพราะว่าการง้องอนกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นได้ แล้วก็กลับไปคืนดีกันได้ แต่การเดินออกจากกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากเลยทีเดียวเชียวนะครับ เรื่องเกี่ยวกับคนใกล้ชิดคนสนิทติดตัวนั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าเตือนสำหรับ คนที่ เลือกไพ่กองที่สามนั้นก็คือไม่ว่าคุณจะเจอเจอสิ่งใหม่ที่น่าดูน่าชมเท่าไหร่ ในทุกๆสิ่งที่เรา ชื่นชมว่ามันดีนั้นอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้เราต้องสังเกตให้ดีๆเพราะว่า ไพ่เตือนมาถึงปัญหาในทุกๆแง่มุมของสิ่งใหม่ที่เรากำลังเจอเจอเลยนะครับ สำหรับคนที่หยิบไพ่กองที่สามเนาะ ต่อมา คนที่หยิบไพ่กองที่สี่ คนที่หยิบไพ่กองที่สี่นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ความมุมานะ ความ ตั้งใจ เพื่อที่จะ ทำสิ่งที่มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาให้เราได้ใช้สอยในอนาคต เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการ ตั้งตัวตั้งเนื้อตั้งตัว ถ้าหากว่าเราเริ่มอะไรจากศูนย์ซึ่งซึ่งณตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปจากศูนย์หรอก หาอะไรที่มันต่อยอดได้หาอะไรที่มันจะย้อนกลับมาคืนทุนคืน สิ่งดีๆให้แก่เราได้ในอนาคตคือสิ่งที่เหมาะสมสำหรับครึ่งปีหลังของคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นี้นะครับผมเลือกรอเรือมาเฉยเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คืออะไรก็ตามที่มันพาให้เราตั้งตัวได้นั่นเองนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเงิน ของคนที่หยิบไพ่กองที่สี่ แน่นอนเรื่องเกี่ยวกับการตั้งตัว ถ้าหากเป็นเรื่องในการเงินแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องเก็บหอมรอมริบในทุกๆอย่างไว้ เพราะอะไรที่ก็ตามที่ดูแล้วมันอาจจะเป็นไปในแนวทางของการลงทุนหรือว่าเป็นกิจการอะไรนะ ถ้าหากว่ามันเป็นไปในแนวทางนั้นเราจะต้อง เก็บเงินไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเราจะต้องมีเงินเก็บมีเงินเป็น สำรองไว้ มันถึงจะทำให้เราสามารถทำสิ่งที่เป็นเรื่องนี้เรื่องที่จะ ตั้งเนื้อตั้งตัวเราได้ อย่างปลอดโปร่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง จัดการเรื่องการเงินเก็บหอมรอมริบส่วนสำรองนั้นไว้ให้ดีนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงาน คนที่หยิบไพ่กองที่สี่นี้ เรื่องเกี่ยวกับการงานนั้นเป็นเรื่องที่ ยาก ยาก ยากในการที่จะขยับตัวไปไหนมาไหนให้มากกว่านี้ เพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันลงลากฝังลึกไปเรื่อยๆ และ ความตั้งใจของเราที่จะเปลี่ยนแปลงมันไปในแนวทางที่ดีขึ้น มันก็จะยากขึ้นทุกทีทุกทีนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยาก เราอาจจะมาผิดทางแล้วก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้นจริงๆแล้วมีอยู่เส้นทางเดียว แต่ด้วยความอยากด้วยความอะไรอาจจะทำให้เราอยากเปลี่ยนแปลงการงานไปในแนวทางอื่น ซึ่งไม่ดีนะครับ อยู่กับสิ่งเดิมดีกว่า และสุดท้าย ความรัก ความรักเป็น justice ความรักเป็นสิ่งที่เราจะต้องตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยธีมของเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่การตั้งรากฐานความมั่นคง ซึ่งถ้าหากมองเป็นเรื่องงานมันจะเป็นกิจการ แต่ถ้าหากเราหาความมั่นคงในเรื่องความรัก มันจะเป็นการตัดสินใจอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่ขึ้น เช่น คนโสดที่เลือกจะมีแฟน คนมีแฟนที่เลือกจะแต่งงาน หรือคนแต่งงาน ที่เลือกจะมีลูก เพราะฉะนั้นอะไรที่มันสร้างความมั่นคงขึ้นได้ เราอยู่ในสถานะไหน ก็ลองคิดถึงการขยับไปอีกสถานะหนึ่งดูละกันนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะคิดได้ เพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะได้ตัดสินใจเองไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปกับไพ่กองที่สี่นะครับ ช่วงเป็นเรื่องราวที่ครึ่งปีหลังนี้เราจะได้ ตั้งรากฐานของตัวเองให้หนักแน่นยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ และสุดท้าย คนที่เลือกไพ่กองที่ห้า คนที่เลือกไพ่กองที่ห้านั้นเป็นเรื่องราวแห่งความลุ่มหลง ความลุ่มหลงนั้นเป็นเรื่องราวแบบไหนกัน เดี๋ยวเราก็จะต้องมาว่ากันอีกที แต่ความลุ่มหลงเนี้ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีหรือร้ายโดยชัดเจน สิ่งที่สำคัญของมันคือมันจะทำให้เราเสียเวลาอย่างหนักไปกับเรื่องเรื่องเดียว เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ก็ดีสำหรับสิ่งที่เราคิดอะเนาะ เราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นได้ดีมากเหลือเกิน แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องที่ชวนให้เราไปเสียเวลาเฉยๆ ก็อาจจะเราอาจจะเสียเวลาครึ่งปีนี้ ไปเลยก็ได้กับเรื่องเรื่องเดียวนั่นเองนะครับ นั่นแหละคือความลุ่มหลง เป็นธีมหลักของ คนที่เลือกไพ่กองนี้เนาะ แต่มันเป็นเรื่องราวยังไงเราค่อยมาว่ากันอีกทีดีกว่า เรื่องเกี่ยวกับการเงิน คนที่เลือกไพ่กองที่ห้านั้น เรื่องเกี่ยวกับการเงินนั้นเป็นเรื่องราวที่มีคนเข้ามาชักจูง มีคนเข้ามาชักชวน ให้เราไปทำอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาชักจูงหรือชักชวน มันจะดีหรือไม่ดี ธีมนั้นบอกมาแล้วว่าเราอาจจะหลงในคารมของเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาไปฟังอะไรหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไปให้มันมากกว่าหนึ่งคนจะได้มีที่ปรึกษาแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าพื้นฐานเดิมของเราเป็นคนที่พร้อมจะลุ่มหลงอยู่แล้ว ซึ่งไพ่มันบอกว่าช่วงหลังเราจะมีแนวคิดแบบนั้นนะเนาะ เราก็จะ ไม่สามารถตัดสินใจได้อยู่แล้ว เพราะว่าคนเรามันจะไปตามดวง ถ้าหากว่าเราอยากให้ดวงมันเปลี่ยนแปลง เราต้องไปพาคนที่มันเปลี่ยนแปลงได้ไปกับเราด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นระวังเกี่ยวกับคนไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนาะ การงานนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งไข่ การงานนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่อยู่ในครึ่งปีหลังนี้ ราวกับว่าขึ้นปีใหม่ของเราเลยทีเดียวเชียว ถ้าหากเราหาลู่ทางอะไรใหม่ๆไว้ ก็ศึกษามันไว้ก่อน แล้วก็มันอาจจะไม่เห็นผลในเร็วทันตา การลงทุนหรือว่าเรื่องอะไรที่มันเป็น เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำในอนาคตเนี่ย ถ้าหากเราทำวันนี้เราก็คงจะเห็นผลสักปีหน้าโน่น แต่มันจะค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ สิ่งที่น่าเตือนก็คืออย่าไปรีบในการงานของตัวเอง การเริ่มอะไรใหม่ๆ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ และสุดท้าย ความรัก ความรักนั้นเป็นเรื่องของคนมีเงิน แต่ว่า ความรักสำหรับเรานั้นอาจจะสุ่มเสี่ยงไปบ้างว่าเราอาจจะเสียเงินได้ แน่นอนว่าธีมที่เราบอกมันเป็นธีมแห่งความลุ่มหลง เพราะฉะนั้นการเปย์อะไรโดยที่ เกินความยั้งคิดของเราไปเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไพ่ได้เตือนมาแล้วทั้งหัวท้ายเนี่ย มากันครบเลย ต้องระวังว่า คนรักจะดูดซับไปหรืออะไรประมาณนั้น ดูดซับ คือดูดทรัพย์สินไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ระวังเรื่องนี้ไว้ให้ดี นะครับ นี่ก็เป็นเรื่อง ธีมของความลุ่มหลงสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ห้านั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับดวงครึ่งปีหลังแบบ Pick a Card นั่นเองนะครับ ใครได้ ดวงเป็นอย่างไรเลือกไพ่กองที่เท่าไหร่กันก็ คอมเมนต์กันบอกกันไว้ได้นะกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกคนนั้นเก็บคำทำนายเอาไว้เพื่อให้ตัวเองใช้ชีวิตได้อย่างมีสตินะครับ อย่ายึดถือว่ามันสำคัญนัก แต่เมื่อมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้ว เราก็นึกถึงคำทำนาย แล้วก็ พยายามนึกถึงสเต็ปต่อไปว่าเอ้ยมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น หรือว่าเราควรจะทำยังไงตามที่เคยได้มาฟังกันในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติในครึ่งปีหลังนี้แล้วกันนะครับ ทีมงานตาลทวะก็ขอฝากทุกคนกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ